ก็อันนี้ก็เป็นเกาะข้างกงนะครับ เกาะข้างกง วันนี้มาทำให้ชมกันนะครับ ก็มีคอมเมนต์มาบอก คนใบ้มั่งคนบ้ามั่งนะครับ ก็เลยคุยหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็เป็นการเสียบลวด ก็สินค้าเรามีส่งทั่วประเทศนะครับ แต่เราไม่มีปลายทาง ก็ต้องขอโทษ คุณลูกค้าที่ต้องการรับปลายทางนะครับ แต่เราก็มีตัวแทนจำหน่ายอยู่ใน Lazada นะครับ Shopee เข้าไปค้นหาสั่งซื้อได้นะครับมีปลายทางนะครับสำหรับสินค้าลุงหนุ่มก็มีอยู่ในนั้นนะครับ คือเรามีตัวแทน มีลูกค้าที่รับไปจำหน่ายอยู่ในนั้นนะครับ มีร้านใน Shopee กับ Lazada นะครับ อันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆให้ชมกันนะครับให้ชมกันว่า สินค้าเราทำจริงส่งจริงนะครับ ส่งทั่วประเทศ ก็ต้องขอบคุณที่คอมเมนต์สอบถามกันมามากมายนะครับ คืองานทำมือ ก็ ทำมือแล้วก็ต่อนกได้จริงดักได้จริงก็ราคาก็ต้อง ตามคุณภาพนะครับ บางคนก็ว่าแพง แต่พอคิดค่าของค่าอะไรก็เหลือไม่เยอะครับ คือเอาแค่ พออยู่ได้นะครับ พออยู่ได้ นะครับแต่คุณภาพเราต่อนกได้จริง รีวิวเรามีเข้าไปชมทางหน้าเพจเราได้นะครับ เพจเราก็เปิดมาเกือบ10 ปีนะครับ จะ10 ปี นะครับอันนี้ก็มาสาธิตให้ชมกันด้วย มารีวิวสินค้าไปด้วยนะครับ เพราะว่างานต้องเน้น ให้ต่อนกได้จริงนะครับ ไม่ใช่ซื้อไปเสียเงินเปล่า ราคาถูก 200-300 200 ก็เสียเงินเปล่านะครับ ถ้าต่อนกไม่ติดนะครับ แต่ของหนุ่มรับประกันคุณภาพนะครับ ก็เสียบลวดเสร็จก็ถักกลางยึดให้แน่น นะครับ ถักกลางยึดให้แน่นเพื่อจะ ลองไปทำดูนะครับ นะครับช่องสุดท้ายมันห่างเราก็ต้องม้วนให้มันที่นะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดไปประกอบให้ชมกันเลยนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆก่อนเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ อัพโหลดยาก นะครับ เดี๋ยว จะตัดภาพไปประกอบให้ชมกันเลยนะครับ ก็ครับ พอถักคาดกลางเสร็จแล้วก็คาดข้าง ถักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาประกอบกันเลยครับต่อจากคลิปที่แล้ว นะครับใส่เสา นะครับ ติดเสา ก็เจาะรูสปริงเสร็จแล้วก็ ใส่สปริงเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นคอนกระดก นี่นะครับคอนกระดก นี่ก็จะเป็นตะข่าย นะครับขั้นตอนประกอบก็ไม่ยาวมากนะครับ วัดให้พอดีกับขอบ งัดใส่ตะข่ายให้พอดีกับขอบนะครับ นี่คือฝาตบนะครับฝาตบ ครับผูกตะข่ายให้เรียบร้อย นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวตั้งนะครับตัวตั้ง เสร็จแล้วก็ตั้งกลไก นะครับ ถ้าคนที่ไม่ชอบบรรยาย ก็มีที่ชอบให้บรรยายก็มีนะครับมีต่อว่าเข้ามานะครับ นี่นะครับ ตั้งตัวตั้งตะขอตรงนี้นะครับ นะครับ นะครับ ครับอันนี้เป็นกอกข้างกรงง่ายๆนะครับผม ทำมาให้ชมกัน นะครับ ก็สนใจสินค้าทักข้อความเลยนะครับทักข้อความ สอบถามสั่งซื้อกันได้นะครับ รับประกันว่า สินค้าเราราคาก็ พอสมควรนะครับกับคุณภาพนะครับได้นกติดนกนะครับ เราไม่ได้ทำแค่ว่า เป็นพเนียดนะครับ ของลุงหนุ่มต้องต่อนกได้จริงนะครับขอบคุณที่รับชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ